The Lost Tape เปิดกรุเรื่องเล่าสยองขวัญ
ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินคำว่าคนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตายไหมครับ แต่สำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าการมีเพื่อนไปด้วย มันจะเรียกว่าโชคดี หรือเป็นการกอดคอกันไปเจอฝันร้ายที่จำไปจนวันตายกันแน่ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของส้มกับดาวครับ สองสาวเพื่อนซี้วัยเบญจเพสที่ต้องบอกว่าเฉียดความตายมาแบบเส้นยาแดงผ่าแปด เรื่องมันเริ่มก่อนวันสิ้นปีไม่กี่วัน ทั้งส้มและดาวเป็นสาวออฟฟิศธรรมดาในกรุงเทพนี่แหละครับ แต่ปีนี้ชีวิตพวกเธอไม่ธรรมดา เพราะอายุครบ ยี่สิบห้า ปีพอดิบพอดี เบญจเพสคำนี้ใครฟังก็คงขนลุก ส้มเล่าให้ผมฟังว่าช่วงก่อนปีใหม่เธอฝันแปลกๆ ซ้ำๆกันทุกคืน ฝันเห็นเงาดำร่างใหญ่ ไม่มีหัว มายืนตระหง่านอยู่ที่ปลายเตียง ไม่พูดไม่ขยับ แค่ยืนคุกคาม ส่วนดาวเพื่อนสนิท รายนั้นเจอหนักกว่า คือขับรถเฉียวชนวันเว้นวัน ล่าสุดเกือบจะประสานเงากับสิบล้อ รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์ ด้วยความกลัวทั้งคู่เลยตัดสินใจไปหาหมอดูชื่อดังย่านห้วยขวางตามคำแนะนำของรุ่นพี่ เชื่อไหมครับ ทันทีที่ก้าวเข้าไปในสำนัก หมอดูคนนั้นทักขึ้นมาเสียงดังลั่นเลยว่า พวกเธอสองคนชะตาขาดแล้วนะ เงาหัวไม่มีแล้ว หมอดูบอกว่าเคราะห์หนักขนาดนี้ทำบุญตักบาตรธรรมดาเอาไม่อยู่ครับ ต้องไปทำพิธีโบราณทางเหนือที่เรียกว่าสืบชะตาหลวง หรือการนอนโลงต่อตายเท่านั้น และต้องเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนทางผีผ่าน เพื่อให้ผีตายโหงมารับเคราะห์แทน แกยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนชื่อวัดมาให้ เป็นสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา ตอนแรกส้มกับดาวก็ลังเลครับ วัดอะไรไม่เคยได้ยินชื่อแถมไกลมาก แต่ด้วยความกลัวตายแล้วก็อยากจะแก้เคล็ดให้มันจบๆไป ทั้งคู่เลยตัดสินใจจองตั๋วรถทัวร์แบบเร่งด่วน ขาไปไม่เท่าไหร่ครับ แต่ขากลับกรุงเทพนี่สิ ตั๋วเต็มหมด เหลือแค่รถเสริมของบริษัทเล็กๆ บริษัทหนึ่ง รอบเช้าวันที่หนึ่งมกราคม พวกเธอก็รีบจองไว้ก่อน กลัวกลับมาทำงานไม่ทัน การเดินทางทุลักทุเลมากครับ กว่าจะไปถึงก็บ่ายคล้อยของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จากตัวอำเภอต้องเหมารถกระบะชาวบ้านขึ้นเขาไปอีกเกือบชั่วโมง ทางเข้าวัดส้มบอกว่ามันไม่เหมือนทางไปวัดเลยครับ มันเหมือนทางเข้าป่าช้ามากกว่า สองข้างทางมีแต่ป่าสักที่ใบร่วงโกรนในหน้าหนาว พื้นดินแห้งแล้งสีแดงฝุ่นคลุ้ง บรรยากาศมันวังเวงตั้งแต่ยังไม่ถึงวัด พอรถกระบะจอดส่งพวกเธอที่หน้าศาลาวัด สิ่งแรกที่ปะทะหน้าพวกเธอไม่ใช่ความร่มรื่น แต่เป็นลมครับ ลมหนาวทางเหนือที่พัดวูบมาที มันไม่ได้แค่เย็นผิว แต่มันเย็นยะเยือกเข้าไปถึงกระดูก และสิ่งที่ทำให้สองสาวต้องหันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก คือเสียงครับ วัดนี้เงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้แห้งปลิมไปขูดกับพื้นปูน แกรก แกรก ชัดเจน แต่ที่ชัดกว่านั้นคือบนศาลาไม้สักหลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า มันมีโลงศพครับท่านผู้ฟัง โลงศพไม้เก่าๆตั้งเรียงรายกันอยู่ประมาณ ห้าหก โลง เอาไว้สำหรับคนที่มาทำพิธีนอนโลงแก้เคล็ดนั่นแหละ ดาวเพื่อนส้มที่เป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว พอเห็นแบบนั้นก็หน้าซีดเลยครับ กระซิบถามเพื่อนเสียงสั่นๆว่า อีส้ม มึงแน่ใจนะว่าหมอดูบอกให้มาที่นี่ กูว่ามันดูน่ากลัวแปลกๆว่ะ ส้มเองก็ใจคอไม่ดีครับ แต่มาถึงขนาดนี้แล้วจะหันหลังกลับก็ไม่ได้ รถกระบะที่มาส่งก็ขับออกไปแล้ว สัญญาณโทรศัพท์ก็มีขีดเดียวติดๆดับๆ ทั้งวัดตอนนั้นดูเหมือนจะมีแค่พวกเธอสองคนกับหลวงตาแก่ๆรูปหนึ่งที่กวาดลานวัดอยู่ไกลๆ พวกเธอตัดสินใจเดินขึ้นไปบนศาลา เพื่อจะไปไหว้พระประธานแล้วรอเวลาสวดมนต์ข้ามปี ทันทีที่เท้าเหยียบลงบนพื้นไม้ของศาลา เสียงไม้ลั่งเอียด เอียด ดังสะท้อนก้องไปทั้งศาลา ราวกับว่าตัวศาลาเองมันกำลังส่งเสียงร้องทักทายผู้มาเยือน อากาศบนศาลามันเย็นกว่าข้างล่างครับ เย็นแบบชื้นๆ ทั้งที่อากาศข้างนอกแห้ง แล้วกลิ่นที่ลอยเตะจมูกไม่ใช่กลิ่นธูปหอมแบบวัดทั่วไป แต่มันเป็นกลิ่นฉุนๆ เหมือนดอกไม้จันทน์แห้งๆ ผสมกับกลิ่นอับของไม้เก่า กลิ่นที่ชวนให้นึกถึงงานศพมากกว่างานบุญ ส้มกับดาวเลือกไปนั่งมุมหนึ่งของศาลา พยายามไม่มองไปทางโลงศพพวกนั้น แต่ส้มบอกผมว่าระหว่างที่นั่งพักเหนื่อย เธอมีความรู้สึกแปลกๆครับ ท่านผู้ฟังเคยเป็นไหมครับ เวลาเราไปต่างถิ่น แล้วเรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียว ส้มรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองมาจากความมืดด้านหลังองค์พระ พอหันขวับไปมองก็ไม่มีอะไร มีแต่ความว่างเปล่ากับเงาของเสาไม้ต้นใหญ่ที่ทอดยาวลงมาทับที่นั่งของพวกเธอพอดี ดาว มึงได้ยินเสียงอะไรไหม ส้มถามเพื่อน เสียงอะไรวะ ดาวถามกลับหน้าตาตื่น เหมือน เหมือนเสียงคนลากเท้าอยู่ข้างล่างศาลา ทั้งสองคนเหงี่ยหูฟัง ท่ามกลางเสียงลมพัดใบไม้แห้ง มันมีเสียงครืด ครืด เบาๆดังมาจากใต้พื้นไม้กระดานที่พวกเธอนั่งทับอยู่ข้างล่าง เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หนักมาก กำลังพยายามตะเกียกตะกาย หรือไม่ก็เดินวนเวียนอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ตอนนั้นเพิ่งจะหกโมงเย็นครับ แสงอาทิตย์เริ่มจะลับขอบฟ้า ความมืดกำลังจะคลืบคลานเข้ามาปกคลุมวัดป่าแห่งนี้ และพวกเธอไม่รู้เลยว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของพวกเธอ
เวลาล่วงเลยไปจนดึกครับท่านผู้ฟัง จากความเงียบสงัดเมื่อตอนหัวค่ำ ตอนนี้ศาลาวัดเริ่มมีชาวบ้านทยอยขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ส้มบอกว่าบรรยากาศมันไม่ได้ดูคึกคักหรืออบอุ่นขึ้นเลยครับ กลับกันมันดูน่าอึดอัดกว่าเดิม ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ นั่งนิ่งๆ ไม่พูดไม่คุย ต่างคนต่างจุดเทียนเล่มใหญ่ปักไว้ข้างหน้า เปลวเทียนไหววูบวาบตามแรงลมทำให้เงาของเสาศาลาและเงาของคนที่นั่งอยู่ มันทอดยาวและบิดเบี้ยวไปมาเหมือนมีชีวิต พอใกล้เที่ยงคืน เสียงระฆังตีบอกเวลาดังขึ้น งาง งาง เสียงมันกังวานและเศร้าสร้อยอย่างบอกไม่ถูก จากนั้นพระสงฆ์ก็เริ่มนำสวดมนต์บทสืบชะตา จังหวะนี้แหละครับ ที่ความหลอนมันเริ่มทำงาน ส้มเล่าว่าปกติเสียงสวดมนต์เราฟังแล้วต้องรู้สึกสงบใช่ไหมครับ แต่เสียงคืนนั้น ส้มบอกว่ามันฟังดูยานคางผิดปกติ เหมือนเทปคาสเซ็ตที่มันยืด เสียงพระท่านสวดลากเสียงต่ำๆยาวๆ ประสานกับเสียงชาวบ้านที่พึมพำงึมงำฟังไม่ได้ศัพท์ มันฟังแล้วโหยหวนจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว ระหว่างที่ทุกคนกำลังก้มหน้าพนมมือหลับตา ส้มก็พยายามฝืนใจสวดตาม แต่สมาธิมันไม่ได้เลยครับ หูเธอแว่วเสียงแปลกๆแทรกเข้ามาในเสียงสวด เสียง ตึบ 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 เหมือนคนเดินลงส้นเท้าหนักๆ เดินวนไปวนมารอบๆวงสายสิญจน์ที่ล้อมพวกเธอไว้ ด้วยความสงสัย ส้มเลยแอบลืมตาขึ้นมามองลอดช่องว่างระหว่างนิ้วมือ สิ่งที่ส้มเห็นทำเอาเธอแทบหยุดหายใจครับ ตรงหน้าตักเธอห่างไปไม่ถึงคืบ มีเท้าคู่หนึ่งเดินผ่านไป เป็นเท้าที่ขาวซีด ซีดจนเกือบเขียว แต่ที่น่ากลัวกว่าสีผิว คือเท้าคู่นั้นมันไม่ได้เหยียบลงบนพื้นไม้ครับ มันลอยสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว และไม่มีเสียงเดินแม้แต่นิดเดียว ส้มเงยหน้ามองไล่ขึ้นไปหวังจะดูเป็นใคร แต่แสงเทียนมันสลัวมาก บวกกับควันธูปที่ลอยขโมง ทำให้เธอเห็นแค่ชายผ้าเก่าขาดรุ่งริ่ง แกว่งไกวไปมา แล้วร่างนั้นก็หายวูบไปในความมืดหลังเสา ส้มตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกพลักทั้งที่อากาศหนาวจับใจ เธอหันไปจะสะกิดบอกเพื่อน แต่ตอนนั้นดาวไม่อยู่แล้วครับ ดาวทนความอึดอัดไม่ไหว บวกกับเริ่มปวดท้องเบา เลยลุกเดินเลี่ยงออกไปเข้าห้องน้ำทางด้านหลังศาลาคนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทางเดินไปห้องน้ำวัดป่าท่านผู้ฟังนึกภาพตามนะครับ มันเป็นสะพานไม้เก่าทอยาวลงไปในดงกล้วย ไฟทางก็ไม่มี มีแค่แสงจันทร์สลัวสลัวที่ส่องผ่านยอดไม้ลงมา ดาวเล่าว่าระหว่างที่เธอเดิน เธอได้ยินเสียงใบตองแห้งเสียดสีกันดังแกรบ แกรบ เหมือนมีใครเดินขนานไปกับเธอบนพื้นดินข้างล่างสะพาน พอเธอหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุด พอเธอเดินต่อเสียงนั้นก็ดังตาม ใจดาวเต้นรัวเป็นกลองเพล เธอรีบทำธุระให้เสร็จ แล้วจังหวะที่จะเดินกลับมาล้างมือที่โอ่งน้ำหน้าห้องน้ำ หูเธอก็ได้ยินเสียง จ้วย ต้วย เสียงกระซิบแผ่วๆดังมาชิดริมหูซ้าย เป็นภาษาเหนือที่เย็นยะเยือก ฟังแล้วเหมือนเสียงคนแก่ที่ไม่มีแรง จ้วย ต้วย ดาวสะดุ้งสุดตัวหันขวับไปมอง ไม่มีใครครับ มีแต่ความว่างเปล่าและความมืดของป่ากล้วยที่ไหวเอนตามลม แต่ตอนที่เธอหันกลับมาจะวิ่งหนีนั่นแหละครับ สายตาเธอเหลือบไปเห็นที่พื้นดินข้างล่างสะพานไม้ ตรงที่แสงจันทร์ส่องลงมาพอดี เธอเห็นรอยเท้าครับ รอยเท้าขนาดใหญ่ย่ำลงบนดินทรายเปียกๆเป็นทางยาว รอยแล้วรอยเล่ากำลังเดินมุ่งหน้าตามเธอขึ้นไปบนศาลา ดาวกรีดร้องไม่ออก ได้แต่วิ่งหน้าตั้ง ก้าวเท้าสับไม่คิดชีวิตกลับไปที่ศาลา เสียงไม้กระดานลั่นเอียด อาร์ตตามจังหวะวิ่งของเธอ ผสมกับเสียงสวดมนต์ยานคางที่ดังแว่วมาไกลๆ คืนนั้น พิธีสืบชะตาที่ควรจะเป็นสิริมงคล มันกำลังจะกลายเป็นพิธีกรรมสยองขวัญที่พวกเธอจะไม่มีวันลืมครับ
ท่านผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามนะครับ บนศาลาวัดกลางป่าที่ตัดขาดจากโลกภายนอก แสงเทียนวูบวาบ และเสียงสวดมนต์ที่ฟังดูโหยหวน ดาววิ่งหน้าตาตื่นกลับขึ้นมาบนศาลา พุ่งเข้าไปคว้าแขนเพื่อนแน่น ส้มบอกว่ามือของดาวเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แถมยังสั่นเทาจนน่ากลัว ดาวพยายามจะพูด แต่เสียงมันติดอยู่ในลำคอ มีแต่เสียงลมหายใจหอบถี่ๆกับแววตาที่เบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ส้ม ผี มีผี กลับ กลับเดี๋ยวนี้ ดาวบอก ส้มเองที่เจอเท้าปริศนาเมื่อกี้ก็สติแตกพอๆกัน ทั้งคู่กอดกันกลม อยากจะลุกหนีออกไปจากตรงนั้นใจจะขาด แต่พอหันไปมองรอบๆ ความมืดข้างนอกศาลามันหนาทึบเหมือนกำแพงสีดำ ป่าทั้งป่าเงียบสงัดจนน่าขนลุก จะหนีไปไหนได้ รถก็ไม่มี ทางก็จำไม่ได้ และในวินาทีที่ความกลัวกำลังกัดกินใจพวกเธอนั่นเอง บรรยากาศบนศาลาก็เปลี่ยนไป จู่ๆลมกระโชกแรงพัดวูบเข้ามากลางศาลา เทียนที่ปักอยู่ตรงหน้าชาวบ้านนับสิบเล่ม ดับพรึบพร้อมกัน เหลือเพียงเทียนเล่มใหญ่หน้าพระประธานเพียงเล่มเดียวที่ยังติดอยู่ แสงไฟที่เหลือเพียงจุดเดียวทำให้เกิดเงาขนาดมหึมาทาบทับลงมาบนขนังศาลา เสียงสวดวนของพระและชาวบ้านที่ฟังดูยานคาง ตอนนี้มันเปลี่ยนไปครับ ส้มบอกว่ามันฟังเหมือนเสียงคนจำนวนมากกำลังร้องไห้และก่นด่าผสมปนเปกัน ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่มันบาดหูและกดดันจนปวดหัวไปหมด ส้มพยายามเอามืออุดหู แล้วเงยหน้ามองไปที่พระประธานหวังจะยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่สิ่งที่เธอเห็นมันทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ที่ด้านหลังองค์พระประธานสีทองอร่าม ในความมืดสลัวตรงมุมศาลา มีเงาดำร่างสูงใหญ่ สูงจนศีรษะเกือบชนเพดานศาลายืนตระหง่านอยู่ ร่างนั้นดำสนิทเหมือนถ่าน ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีหน้าตา แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ร่างนั้นไม่มีหัวครับ ตรงบ่าทั้งสองข้างว่างเปล่า เหมือนรอยตัดที่ยังสดใหม่ ส้มสะกิดดาวให้ดู ทั้งสองคนมองไปที่จุดเดียวกัน ร่างเงาหัวขาดนั้นค่อยๆก้าวเท้าออกมาจากหลังพระประธาน ช้าๆ แต่หนักแน่น ตึง ตึง ทุกย่างก้าวทำให้พื้นศาลาสะเทือนไหวจนรู้สึกได้ แล้วจู่ๆ ร่างนั้นก็โน้มตัวลงมา แม้จะไม่มีหัว แต่ส้มกลับรู้สึกได้ถึงแรงอาฆาตมหาศาลที่จ้องมองมาที่พวกเธอ ร่างดำทะมึนยื่นมือยาวๆที่เต็มไปด้วยแผลเวอะหวะ พุ่งตรงเข้ามาหาพวกเธอด้วยความเร็วสูง กรีด ส้มกับดาวกรีดร้องเสียงหลง ประสานเสียงกันลั่นวัดด้วยความตกใจสุดขีด เสียงกรีดร้องของพวกเธอทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก เสียงสวดมนต์เงียบกริบ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีหลอกคือปฏิกิริยาของคนรอบข้างครับ ทันทีที่พวกเธอลืมตาขึ้นมา เงาดำร่างยักษ์นั้นหายไปแล้ว แต่สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือสายตาของชาวบ้านและพระสงฆ์ทุกคนในศาลา ที่หันมาจ้องมองพวกเธอเป็นตาเดียว ไม่มีใครดูตกใจกับผีที่พวกเธอเห็น ไม่มีใครวิ่งหนี สายตาเหล่านั้นมองมาด้วยความเรียบเฉย เย็นชา และบางคนมองด้วยสายตาสมเพชหลวงตาที่นำสวดหยุดสวด และมองนิ่งๆ ก่อนจะพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆท่ามกลางความเงียบว่า อย่าส่งเสียงดัง เขาแค่มาทักทาย ของใครของมัน กรรมใครกรรมมัน คำพูดนั้นเหมือนน้ำเย็นจัดสาดเข้าหน้า ส้มกับดาวเข้าใจทันทีว่า ที่นี่ไม่มีใครช่วยพวกเธอได้ และสิ่งที่พวกเธอเห็นมันอาจจะไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่มันคือความตายที่กำลังมารอรับตัวพวกเธอจริงๆ ความกดดันมันระเบิดออกมาจนทนไม่ไหว ส้มกระชากมือดาว ไป วิ่ง ทั้งคู่ตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด คือการวิ่งฝ่าความมืดลงจากศาลา พุ่งตัวออกไปสู่ความเว้งว้างของป่าด้านหลังวัด โดยที่ไม่รู้เลยว่า นั่นคือการวิ่งเข้าไปหาจุดจบ หรือทางรอดกันแน่
ท่านผู้ฟังครับ คนเราเวลาสติหลุดเนี่ย อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับ ส้มกับดาววิ่งลงจากศาลาแบบไม่คิดชีวิต ทิ้งรองเท้า ทิ้งสัมภาระทุกอย่าง วิ่งตีนเปล่าฝ่าความมืดเข้าไปในป่าไผ่ด้านหลังวัด ส้มเล่าให้ผมฟังว่า ตอนนั้นในหัวเธอขาวโพลนไปหมด รู้แค่อย่างเดียวคือต้องหนี หนีไปให้ไกลจากเงาหัวขาดนั่น แต่ยิ่งวิ่งลึกเข้าไปในป่า ทางก็ยิ่งแคบลง กิ่งไผ่กิ่งหนามเกี่ยวแขนเกี่ยวขาจนเลือดสิบ แต่พวกเธอไม่รู้สึกเจ็บเลยครับ ความกลัวมันกลบความเจ็บไปหมด บรรยากาศในป่าตอนตีหนึ่ง มันเงียบสงัดจนน่ากลัว แต่แล้วจู่ๆ ความเงียบก็ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงที่ทำให้พวกเธอต้องชะงักฝีเท้า มันไม่ใช่เสียงผีหลอกวิญญาณหลอนแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่มันเป็นเสียงเอียดโครม เสียงเหมือนยางรถยนต์บดถนนอย่างรุนแรง ตามด้วยเสียงโลหะหนักๆกระแทกกับหินดังสนั่นหวั่นไหว ก้องไปทั่วหุบเขา เสียงมันดังมาก ดังจนแก้วหูแทบแตก เหมือนมันเกิดขึ้นตรงหน้าพวกเธอนี่เอง ส้มกับดาวยืนตัวสั่นงันงก กอดกันกลมกลางป่าไผ่ แสงจันทร์สลัวส่องให้เห็นฝุ่นควันจางๆลอยฟุ้งขึ้นมา แต่ตรงหน้าพวกเธอมีแค่ต้นไม้ ไม่มีถนน ไม่มีรถ แล้วเสียงนั่นมาจากไหน ยังไม่ทันจะหายสงสัย เสียงหวีดร้องก็ดังตามมาครับ เสียงคนจำนวนมาก กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน ร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย เจ็บ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย เสียงเหล่านั้นมันบาดลึกเข้าไปในขั้วหัวใจ ฟังแล้วหดหู่ สยดสยอง จนดาวทนไม่ไหว ยกมือปิดหูร้องกรีดออกมาแข่งกับเสียงเหล่านั้น มันตามมาแล้วส้ม มันตามมาฆ่าเราแล้ว ดาวตะโกนอย่างคนเสียสติ วินาทีนั่นเอง ลมพายุพัดกระโชกแรงอีกครั้ง แรงจนต้นไผ่เอ็นลู่ลงมาตีพื้น ส้มหันไปมองข้างหลัง แสงไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือที่ถือค้างไว้ วูบวาบไปกระทบกับร่างหนึ่ง ร่างเงาดำร่างเดิม ยืนตระหง่านอยู่เหนือยอดไผ่ สูงเทียมฟ้า ไม่มีหัว และกำลังก้าวสามขุมเข้ามาหาพวกเธอ พร้อมกับเสียงโลหะบดกันที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ส้มตัดสินใจกระชากแขนดาว วิ่งต่อ อย่าหยุด ทั้งคู่สับตีนแตกวิ่งหนีเสียงมรณะนั่น แต่ด้วยความมืดและพื้นดินที่ขรุขระ ตุบ ส้มสะดุดรากไม้ใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากดิน ล้มฟาดลงไปเต็มแรง ศีรษะกระแทกกับก้อนหินเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ภาพทุกอย่างในหัวส้มตัดวูบลง ดับมืดลงทันที ส่วนดาวที่วิ่งตามมาติดๆ พอเห็นเพื่อนล้มแน่นนิ่งไปต่อหน้าต่อตา เธอก็ชะงัก ขาสั่นจนก้าวไม่ออก เธอทรุดตัวลงข้างๆเพื่อนเขย่าตัวส้ม ส้ม ตื่นสิ ส้ม แต่ส้มไม่ตอบสนอง เลือดสีแดงฉานค่อยๆไหลซึมออกมาจากศีรษะเพื่อน ไหลนองเปื้อนมือดาว ดาวเงยหน้าขึ้นนองด้วยน้ำตานองหน้า และภาพสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนสติจะหลุดลอยไป คือร่างเงาดำหัวขาดร่างนั้น ยืนค่อมอยู่เหนือร่างของพวกเธอทั้งสอง แต่มันไม่ได้ยื่นมือมาบีบคอหรือทำร้าย มือสีดำขนาดใหญ่นั้น ค่อยๆ เอื้อมลงมา เหมือนจะโอบพวกเธอไว้ แล้วโลกของดาวก็หมุนคว้าม ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นสีดำสนิท ทิ้งไว้เพียงเสียงจิ้งหรีดเรไร ที่กลับมากรีดปีกร้อมระงมอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ท่านผู้ฟังครับ ภาพตัดมาอีกทีไม่ใช่ป่าไผ่มืดมิดแล้วครับ แต่เป็นเพดานสีขาวสะอาดตา กลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนจมูก และเสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังหึ่มๆเบาๆ ส้มค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง ความเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วศีรษะที่ถูกพันด้วยผ้าก๊อซหนา เธอนอนอยู่บนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดพะเยา ข้างๆเตียงมีดาวนั่งเฝ้าอยู่ สภาพสะบักสะบอมไม่ต่างกัน แขนขาเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากหนามไผ่ พอสติเริ่มกลับมา สิ่งแรกที่ส้มทำไม่ใช่การขอบคุณที่รอดชีวิตนะครับ แต่เธอก้มมองนาฬิกาข้อมือ แล้วร้องโวยวายขึ้นมาทันที ดาว กี่โมงแล้ว ชิบหายแล้ว รถทัวร์ เราตกรถทัวร์แล้ว ใช่ครับ ด้วยความที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ความกลัวตกงานมันแวบเข้ามาแซงหน้าความกลัวตาย ส้มพยายามจะลุกจากเตียง ร้องไห้ฟูมฟายทำไงดีดาว ตั๋วก็แพง งานก็ต้องทำ เงินก็เสียฟรี โอ้ย ทำไมซวยแบบนี้วะ ดาวเองก็นั่งน้ำตาซึม พยักหน้าเห็นด้วย ทั้งคู่กอดคอกันร้องไห้ รู้สึกว่าชีวิตช่วงเบญจเพสนี่มันบัดซบจริงๆ เจอผีหลอกหัวโกรน เจ็บตัวเข้าโรงพยาบาล แถมยังต้องมาตกรถทัวร์เที่ยวเดียวที่จะพาพวกเธอกลับไปทำงานทัน เสียงโวยวายของทั้งคู่ทำให้พยาบาลวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอไม่ได้ดุครับ แต่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แววตาดูเศร้าหมองแปลกๆ เธอมองหน้าสองสาวและพูดสั้นๆว่า น้อง หยุดร้องก่อน แล้วดูข่าวนี่ พยาบาลหยิบรีโมทมากดเปิดทีวีที่แขวนอยู่ปลายเตียง เป็นรายการข่าวด่วนช่วงสายของวันปีใหม่ ภาพในจอทีวีคือภาพมุมสูงจากโดรน ถ่ายให้เห็นซากรถทัวร์สีฟ้าขาว สภาพยับเยินเหมือนกระป๋องน้ำอัดลมที่ถูกบีบอัด พลิกคว่ำตกอยู่ในเหวลึกข้างทาง เส้นทางพะเยากรุงเทพ พิธีกรข่าวประกาศเสียงเครียด รายงานด่วน อุบัติเหตุสยองรับปีใหม่ รถทัวร์สายพะเยากรุงเทพเสียหลักแหกโค้งตกเหวเมื่อเวลาประมาณ ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตเกือบทั้งกัน ส้มกับดาวหยุดร้องไห้ทันที ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบที่เงียบยิ่งกว่าป่าช้า มือของส้มสั่นระเร็ก เธอยกมือปิดปากแน่น ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองทะเบียนรถในข่าว มันคือคันเดียวกับที่พวกเธอจองตั๋วไว้ และเวลาที่เกิดเหตุตีหนึ่ง ท่านผู้ฟังจำเสียงที่พวกเธอได้ยินในป่าเมื่อคืนได้ไหมครับ เสียงเบรก เสียงโครม และเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือที่พวกเธอคิดว่าเป็นผีหลอก นั่นไม่ใช่ผีหลอกครับ แต่มันคือเสียงของเหตุการณ์จริง ที่ไม่รู้ว่าลอยมาได้ยังไง หรืออาจจะเป็นลางบอกเหตุที่ดังเตือนพวกเธอล่วงหน้า ในวินาทีเดียวกันที่รถคันนั้นพุ่งลงเหว ถ้าพวกเธอไม่เจอผีหลอกจนวิ่งหนีเข้าป่า ถ้าส้มไม่สะดุดล้มจนสลบ ป่านนี้ร่างของพวกเธอคงไปติดอยู่ในซากเหล็กนั่น ไม่ใช่บนเตียงนุ่มๆที่โรงพยาบาล ตอนนั้นเองประตูห้องคนไข้ก็เปิดออกอีกครั้ง คนที่เดินเข้ามาคือหลวงตาที่วัดครับ ท่านตามมาเยี่ยมพร้อมกับย่ามใบเก่า หลวงตายิ้มบางๆที่มุมปาก และพูดประโยคที่ทำให้ส้มกับดาวขนลุกชันไปทั้งตัว แต่เป็นขนลุกที่อบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ที่โยมมาดึงขา มายืนขวาน หรือทำให้กลัวจนต้องวิ่งหนีเนี่ย เขาไม่ได้จะเอาไปอยู่ด้วยหรอกนะ เขาแค่รั้งไว้ไม่ให้ไปขึ้นรถ เขามาช่วยต่อชะตาให้ต่างหาก ส้มกับดาวปล่อยโฮออกมาพร้อมกัน คราวนี้ไม่ได้ร้องเพราะความกลัวหรือความเสียดายเงิน แต่ร้องไห้เพราะความรู้สึกผิด และความตื้นตันที่รอดตายมาราวปาฏิหาริย์ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องเล่าของส้มกับดาวจบลงตรงนี้ครับ ทั้งคู่กลับกรุงเทพได้อย่างปลอดภัยในอีกสองวันถัดมา และแน่นอนครับ ทุกปีใหม่ พวกเธอจะกลับไปทำบุญที่วัดป่าแห่งนั้นไม่เคยขาด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งเรื่องร้ายที่เกิดกับเรา อาจจะเป็นเกราะป้องกันเรื่องที่ร้ายกว่าก็ได้นะครับ ใครที่เจอเรื่องซวยๆ ตกรถ ตกเครื่อง หรือผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ ลองมองในแง่ดีดูนะครับ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครบางคน อาจจะกำลังดึงขาคุณไว้ เพื่อรอจังหวะที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณก็ได้